สวัสดีครับ พบกับเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาทาง Thai PBS Podcast นะครับเริ่มออกอากาศแต่ละตอนเนี่ยในบ่ายวันอังคารนะครับ จากนั้นท่านสามารถฟังย้อนหลังได้ ครั้งนี้ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่พาไปเที่ยวคาสิโนในกัมพูชาที่ผมไม่ได้ไป คราวนี้จะไปอีก2ที่นะครับที่เป็นดินแดนในฝันว่าจะไป แต่ก็คิดว่าสงสัยจะไม่ได้ไปเสียแล้วนะครับ ไปที่ไหนคือ ไปที่สตรึงเตรงและ อังกอร์บอเรย
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา
สตรึงเตรงเนี่ยผมฟังแล้วนี่มันภาษากัมพูชาแล้วมาจากไหนเนาะ สตรึงเตรงสตรึงเตรงอ่านไปอ่านมาค้นคว้าไปค้นคว้าอ๋อมาจาก เชียงแตง <laughs> ชื่อเดิมของสตรึงเตรงเนี่ยอยู่คือเชียงแตงพิกัดของสตรึงเตรงเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือสุดชายแดนของกัมพูชาแต่ว่าไปต่อกับอะไรก็ต่อกับลาวครับจำปาสักต่อกับลาวจริงๆเลยมาอีกครั้งนิดนึงก็คือดินแดนที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตนะที่คืออุบลด้วยไอ้ตรงที่มีเรื่องกันนะฮะสตรึงเตรงเนี่ยนะครับเป็นชื่อที่พี่น้องกัมพูชาเรียกโดยแปลงมาจากชื่อเดิมก็คือชื่อลาวนะครับก็คือชื่อไทยจริงๆชื่อไทยนะครับว่าเชียงแตงเพราะฉะนั้นสตรึงเตรงเนี่ยเป็นดินแดนในฝันที่ผมอยากจะไปมากจริงๆเนี่ย มันฝันสองที่มันสตรึงเตรงแล้วเลยสตรึงเตรงขึ้นไปเนี่ยครับก็นอกจากเป็นลาวแล้วเนี่ยสุดแดนตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชาก็คือ รัตนคีรีครับรัตนคีรีชื่อเนี่ยนะชัดเจนเนี่ยเป็นภูเขาแหวนแก้วแหวนเงินทองของที่นั่นเนี่ยพลอยเต็มไปหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งไพฑูรย์เพทายโอ้โหผมอยากไปดูนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเห็นแม่นะใส่โอ้ยหัวสีฟ้าสวยนะครับเราก็อยากไปเห็นนะเขาบอกตรงนั้นน่ะมีเยอะมากพอเลยไปนิดเดียวก็ข้ามไปเวียดนามตรงแดนนั้นเนี่ย ตรงๆนะตรงนั้นเป็นที่ราบสูง ที่ มีลักษณะพิเศษ 2-3 อย่างด้วยกัน อันที่หนึ่งคือที่ราบสูงฝั่งลาวเรียกว่าที่ราบสูงบริเวณเป็นที่ราบสูงที่ชาวข่าชาวละว้าชาวถิ่นคือผู้คนดั้งเดิมบนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับไปตั้งฐานกันอยู่ที่นั่นเยอะมากรวมทั้งที่สตรึงเตรงและที่รัตนคีรีด้วยนะครับเป็นที่อยู่ของขาระแดนะครับละวะอะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับจารายเนี่ยที่เขามีสารพัดชื่อเอางี้แล้วกันนะครับอยู่ที่นั่นแล้วเป็นถิ่นที่ผมว่าเป็นถิ่นดึกดำบรรพ์ที่อยากจะไปสัมผัสอยากจะไปเยี่ยมเพราะว่าอันนี้พี่น้องเขาก็พี่น้องกับ ที่เราเรียกว่าผีต้องเหลืองที่น่านพี่น้องกันกับมอร์แกนกลุ่มที่เป็น มอญเขมรทั้งหลายนะครับ รวมทั้งลัวะด้วยนะครับพวกนี้เป็นคนดั้งเดิมในดินแดนนี้เขาชุมอยู่ที่นั่นนั่นที่หนึ่งคือเป็นดินแดนของคนดั้งเดิม ถามว่าเขาอยู่ตรงนั้นไหมเข้าใจว่าถ้าตามตำนานลัวะนะเขาคงอยู่ในที่ราบลุ่มแหละแล้วตอนหลังพอคนเมืองมาอยู่เขาก็เลยถอยขึ้นไปแต่ที่สำคัญเนี่ยตรงนี้เป็นเขตที่แต่ก่อนนะ ทั้งลาวทั้งไทยทั้งเวียดนามรวมทั้งฝรั่งเศสนะจะมาล่าจับคนขาระแดพวกนี้เอาไปขายเป็นทาสเพราะตรงนี้เขาก็ เป็นที่ถิ่นเดิมแล้วก็เป็นที่ที่เขาถอยร่นแต่อันที่สองเนี่ยอยากเป็นที่ราบสูงอย่างเช่นที่นัดรัตนคีรีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโอ้มียอดมีทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟข้างบนนั้นด้วยทุกวันนี้ก็เป็นที่ที่คนชอบไปนะไปล่องเรือไปเที่ยวมีน้ำตกแต่อันที่3ที่น่าสนใจมากสำหรับสตรึงเตรงก็คือเป็นจุดที่แม่น้ำโขงนะฮะพอไหลลงผ่านคอนพระเพ็งหลีผีจำปาสักนะครับลงมาเนี่ยก็เข้ามาสู่กัมพูชาตรงนี้แล้วมีแม่น้ำอีก2สายคือเซกองกับเซซานไหลมาสมทบทำให้ตรงนี้เป็นดินแดนแห่งบึงกว้างแม่น้ำโขงสวยเพราะฉะนั้นจุดนี้จึงเป็นจุดที่พื้นที่ในฝันนะครับที่น่าไปแต่ที่สำคัญกว่านั้นอีกนะครับ มันยังมีเมืองเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองโบราณผมเนี่ยเป็นคนสนใจประวัติศาสตร์นะครับเขาบอกตรงนี้มันมีชื่อเมืองเป็นแบบ กัมพูชาเป็นแบบอะไรแต่มีอยู่เมืองหนึ่งที่ฟังชื่อแล้วผมก็ตื่นเต้นนะชื่อว่าถาลาปริวัติ ถาลาปริวัติเนี่ยมันมีคำว่าปริวัตินะปริวัติแปลว่าหมุนแปลว่าวนนะถาลาผมก็อ่านไปอ่านมาถาลามาจากคำว่าทาราฮะหมายว่าเป็นจุดที่น้ำเนี่ยหมุนวนก็แม่น้ำโขงไหลมาแล้วก็มีแม่น้ำเซกองเซซายนะครับไหลมาสมทบแล้วก็วนกันอยู่ตรงนี้นะครับก่อนที่จะไหล เลาะลงไปจนเป็นโตนเลสาบนะเป็นโตนเลสาบที่ใหญ่โตนะครับเป็นแหล่งน้ำจืดใหญ่ ก็ไหลผ่านตรงนี้หมดแต่ที่ถาลาปริวัตินี่น่าสนใจมากเพราะว่า มีนักประวัติศาสตร์โบราณคดีไปศึกษาพบว่าที่นี่เนี่ยครับมีหน้าบันมีปราสาทผมใช้คำว่ามีปราสาทนะมีปราสาทของเขมรโบราณสมัยก่อนพระนคร อายุราวๆพุทธศตวรรษที่11หลายปราสาท ที่สำคัญคือทิ้งหน้าบันซึ่งมีอัตลักษณ์พิเศษนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นแบบถาลาปริวัติก็คือมีหัวมกรอยู่สองข้างชูงวงคือมีหัวเป็นจระเข้นะครับแล้วมีจมูกเนี่ยเป็นแบบงวงช้างจะมีถาลาปริวัติจะเป็นอย่างนี้แล้วตรงกลางก็จะมีซุ้มมีรูปเคารพอยู่ตรงกลาง เยอะเยอะมากแล้วบอกเนี่ยเป็น ศูนย์กลางของเขมรยุคก่อนพระนครเมื่อพ.ศ. 1000 โดยประมาณ แต่เรื่องนี้เพิ่งพบทีหลังนะครับแล้วก็พอพบก็เลย แต่มีพื้นที่เรียกว่าถาราปริวัติก็เลยเรียกศิลปะแบบนี้ว่าถาราปริวัติ ทีนี้ไอ้ หน้าบันทรงแบบถาลาปริวัติเนี่ยที่พบอยู่มากที่สุดที่นี่และสอดคล้องกับชื่อเมืองเนี่ยนะครับปรากฏว่าเชื่อไหมฮะว่าไอ้หน้าบันแบบถาลาปริวัติเนี่ยเราพบอีก2ที่ในแผ่นดินไทยคือพบที่วัดทองทั่วที่จันทบุรี กับพบที่วัดสุปัตตนารามที่อุบลราชธานี ว่ากันว่าศิลปะแบบถาลาปริวัติเนี่ยเป็นศิลปะต้นเขาของ ศิลปะนครวัดนครธม แล้วเกิดขึ้นก่อนนะครับก่อนนครวัดนครธมเนี่ยหลายร้อยปีมาก แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันพบทั้งที่ อุบลริมแม่น้ำโขงและพบที่ จันทบุรี จริงๆแล้วอาณาจักรใหญ่ที่เป็นต้นทางของ ที่ทุกวันนี้เราเรียกว่าเป็นขอมหรือเป็นเขมรเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็นำมาสู่การวิวาทว่าอะไรเป็นของใครเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ทำให้ผมนึกถึง เรื่องราวของเจนละว่ามีเจนละบกและเจนละน้ำใช่ไหมครับเจนละบกอยู่ที่ไหนเขาบอกเจนละบกก็อยู่อุบลนั่นแหละนะครับแล้วเจนละน้ำก็อยู่ล่างลงมาก็น่าจะอยู่ที่รัตนคีรีถาลาปริวัติรวมทั้งในเขตที่ล่ามลุ่มโตเลสาบเพราะฉะนั้นมีเจนละบกและเจนละน้ำอันนี้นะครับอันนี้นำมาสู่ผมขอเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชนชาติหรือชนเผ่าหรือประเทศเนี่ย ในแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีขอบเขตกันชัดเจนและที่สำคัญก็คือเราร่วมกันอยู่ ผมยังยืนยันนะว่าเราร่วมกันอยู่ไอ้รัฐชาติรัฐเขตหรือเส้นเขตแดนที่กำลังทะเลาะพิพาทกันเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นทีหลังแล้วลากกันไปลากกันมาผมว่าลากกันเมื่อไหร่ก็ต้องจบกันเมื่อนั้นแหละนะครับที่ค้างลากกันไม่ได้ก็เพราะ ตั้งข้อแม้ว่าแต่ก่อนนู่นแต่ก่อนนู่นนี่ถ้าแต่ก่อนไปจนถึง สมัยนู้นเนี่ยนะครับถ้าคิดว่าถาลาปริวัติหรือ เจนละบกอยู่ศูนย์กลางอยู่อุบลมันอะไรอะไรก็ต้องเกี่ยวกับอุบลมันก็หาข้อยุติไม่ได้สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยจริงๆเราอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับเราอยู่ด้วยกันแล้วไอ้เส้นเขตแดนรัฐประเทศเนี่ยเพิ่งมาทีหลังนะครับแล้วที่ผ่านมา ทะเลาะกันบ้างก็ดีกันบ้างนะครับอันนี้คือเรื่องเจนละและถาลาปริวัติในเขตสตรึงเตรงเนี่ยที่เคยอยากไปดูมากแต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ตอนนี้หน้าบันเหล่านี้เนี่ยก็เอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่พนมเปญนะครับเพราะว่าอยู่ที่นั่นโอ้โหมันแสนกันดารต้องนั่งรถไปแสนไกลมากอันนั้นก็คือเป็นเขตของสตรึงเตรงนะครับที่ถึงวันนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่อันที่หนึ่งก็อยู่ไกลมากเลยอันที่สองก็คือพอเกิดเหตุอย่างเงี้ย ยิ่งไปที่ไกลเราก็ยิ่งโอ้โหนะครับงั้นตอนนี้พักไว้ก่อนว่าคงยังไม่ได้ไปเช่นกันกับที่รัตนคีรีซึ่ง เลยออกไปนะครับตามที่บอกแล้วไกลเข้าไปอีกนะครับ น่าจะยากที่จะไป ทั้งหมดนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าเขาว่ากันว่าที่สตรึงเตรงหรือเชียงแตงเนี่ยนะครับกับรัตนคีรีเนี่ยนะครับ มันเป็น พื้นที่นะครับท่านลองนึกนะฮะมันมีชื่อว่าเชียงแตงซึ่งเป็นภาษาไทยเชียงแตงเนี่ยเป็นอาณาเขตของสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1 2 3 4จนถึงขั้น ตอนที่เรา มีพิพาทกับฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสก็เรียกเอาดินแดนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงไปเนี่ยนะครับตอนนั้นแหละครับก็ทำให้พื้นที่นี้นะครับรวมทั้ง เขมรเนี่ยนะครับก็ตกไปเป็นของฝรั่งเศสแต่เดิมเนี่ยเป็น ชายเขตแดนของไทยแต่ก่อนที่จะ เป็นชายเขตแดนของไทยเนี่ยเดิมเนาะ ชื่อเชียงแตงเนี่ยก็สอดคล้องกับชื่อของพี่น้องลาว ตรงนี้ก็เคยเป็นดินแดนของลาวมาก่อนเขาบอกว่าทุกวันนี้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยยังเป็นพี่น้องลาวนะครับก็เป็นพี่น้องเหมือนกับภาคอีสาน ดินแดนเชียงแตงเนี่ย ก่อนหน้าที่จะมาเป็นของไทยเนี่ยก็เป็นของลาวมาก่อนแต่พอถึงยุคที่ลาวเกิดการขัดแย้งกันภายในนะครับทั้ง3ฝ่ายคือหลวงพระบาง เวียงจันทร์แล้วก็จำปาสักนะครับแล้วก็ ไม่ลงตัวแล้วก็มีมาเข้าข้างกับฝ่ายไทยแล้วก็มาอยู่กับไทยก็ทำให้เปลี่ยนมาเป็นของไทยแต่ ช่วงก่อนหน้านี้เป็นของลาวนะครับแล้วเขาว่ากันว่าก่อนที่จะเป็นลาวแหละนะครับ มีถาลาบริวัตรอยู่ก็คือเป็นดินแดนดึกดำบรรพ์ของทางเขมรนี่เฉพาะแค่สตรึงเตรงถาลาบริวัตรเราก็เห็นแล้วเป็นดินแดนที่มันเปลี่ยนผ่าน ส่วนผู้คนนะครับทุกวันนี้แม้จะมีคนเขมรมีคน ต่างชาติมากมายแต่เขาบอกว่าผู้คนรากฐานของทั้งที่สตรึงเตรงนะครับเชียงแตงกับที่ รัตนคีรีเนี่ยนะครับเป็น ชาวถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียกเป็นออสโตรเอเชียติกกับออสโตรนีเซียน ถามว่าออสโตรเอเชียติกนี่คือใครออสโตรเอเชียติกก็คือ ขอมมอญละว้า คาระแด ออสโตรนีเซียนเนี่ยก็เป็นพวกจามจำปาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขามีฐานอยู่ที่เวียดนามตอนกลาง บางช่วงเนี่ยกัมพูชาเนี่ยนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าเป็นดินแดนประชิดใช่ไหมทางฝั่งตะวันออกก็เป็นเวียดนามเป็นจามทางเหนือก็เป็นลาวทางตะวันตกก็เป็นไทยนะครับทางล่างเนี่ยเป็นเขมรก็มีการขัดแย้งกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ทางกับทางถ้าเราไปที่นครธมเนี่ยเราจะเห็น ยุทธนาวีครั้งใหญ่ระหว่างเขมรกับจำปานะครับก็เรียกว่ารบกันใหญ่มากเลยโดยที่นี่ก็จะมีชาวจำปาอยู่ด้วยอันนั้นนั่นก็คือผู้คนที่อยู่ที่นี่ อันนี้เป็นหลักการที่ผม มักจะเอามามองว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้รัฐชาติเนี่ยมันก็เป็นโอเคละมีผลประโยชน์มีอะไรต่ออะไรแต่ลึกๆเนี่ยเราเป็นมนุษย์นะด้วยกัน แต่อีกดินแดนหนึ่งทางด้านตะวัน ออกเฉียงใต้ของเวียดนามนี่ลงไปล่างสุดเลยนะครับถ้า พอแม่น้ำโขงเข้าเขต กัมพูชาที่สตึงเตรงหรือเชียงแตงก็เลาะข้ามลงมาจนถึงข้าม พนมเปญนะเป็นตัวเลสาบใหญ่นะครับตั้งแต่เสียมราชจนมาถึงพนมเปญนะฮะแล้วผ่านเลาะลงไปเนี่ยก่อนจะออก ทะเลที่เวียดนามใต้เนี่ยนะครับ จะผ่านบริเวณนะฮะทางตะวัน ตกเฉียงใต้ ของกัมพูชาซึ่ง ปรากฏว่า มันมีเมืองโบราณอยู่นะครับเมืองหนึ่ง ชื่อตอนแรกเนี่ยเราก็อ่านว่าเป็นอังกอร์บอเรย อังกอร์บอเรยผมอ่านไปอ่านมาเขาบอกอ๋ออังกอร์มันคือนครใช่ไหมอังกอร์วัดเราเรียกว่านครวัดนะอังกอร์ธมเราเรียกนครธมคือนครที่ใหญ่ อังกอร์บอเรยอ๋อมันคือนครและบอเรยมันคืออะไรเขาบอกอ๋อบอเรยก็คือบุรีตรงนี้คือนครบุรี ที่นี่เนี่ยทำไมถึงคิดอยากจะไปเหตุผลที่อยากจะไปเพราะว่าจริงๆนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วพอผ่านแม่น้ำโขงลงไปจนถึง ทะเลจีนใต้เนี่ยมันเป็นดินแดนของกลุ่มกัมพูชามาแต่เดิมแต่นั่นแหละด้วย ความที่อ่อนกำลังของชาวกัมพูชา พี่น้อง เวียดนามและจำปาเนาะเขาก็เลาะ เลียบฝั่งมาเรื่อยๆพี่น้องกัมพูชาเนี่ยถนัดอยู่ในที่ลุ่มและทำนาใช่ไหมครับลุ่มแม่น้ำขณะที่เวียดนามเนี่ยเขาอยู่ ชายฝั่งเขาก็ถนัดเรื่องชายฝั่งทะเลเขาก็เลยเลาะฝั่งทะเลมาเรื่อยลงมาเรื่อยๆจน เขาก็ค่อยๆขยายตัวมา อยู่ริมฝั่งทะเลปากแม่น้ำ โขงที่แยกเป็น9สาขาเนี่ยนะครับหมดเลยทำให้กัมพูชาเนี่ยไม่ติดทะเลทางฝั่ง ทะเลนอกมาติดทะเลอยู่นิดหน่อยที่สีหนุวิลเนี่ยครับทางฝั่งทะเลในคือฝั่งอ่าวไทยเท่านั้นแหละ ตรงนี้เนี่ยพอเวียดนามลงมาครอบหมดเนี่ยนะครับถ้าท่านเคยตามไปเที่ยวกับผมตอนที่ผมไปแถวแถวปากแม่น้ำโขงนะครับตรงนั้นก็มีเมืองโบราณเยอะแยะไปหมดนะครับที่เขาถือว่าเมืองออกแอลเงี้ยที่ฝรั่งเศสมาขุดแล้วเจอหลักฐาน การค้าที่ พบว่าตรงนี้น่าจะเป็นเมืองท่าสำคัญของฟูนัน ทุกท่านคงนึกออกนะฟูนันเป็นเขาว่ากันว่าเป็นอาณาจักรแรกสุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่าที่เรามีหลักฐานเพราะว่ามีบันทึกจากฝ่ายจีนว่ามีอาณาจักรชื่อว่าโฝหนานขณะเดียวกันเนี่ยนะครับจากการขุดค้นทางโบราณคดีของมาลาเร่จากฝรั่งเศสนะครับยุคที่ยังถือครอง อาณานิคมอยู่เนี่ยนะครับก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมาเรื่อยๆขุดเจอ นะครับโบราณวัตถุจำนวนมากที่ออกแอลออกแก้วนะครับแล้วก็บอกว่านี่แหละคือเมืองท่าแห่งฟูนันไม่รู้ว่าเมืองหลวงอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ตรงปากแม่น้ำโขงมีทั้งออกแอลมีดงทาบมีทั้งหลายเมืองผมไปมาถ้าอยากฟังไป ตามไปค้นดูนะครับแต่เขาบอกว่าลึกเข้าไปจากออกแอลซึ่งไม่ได้อยู่ปากแม่น้ำโขงนะครับเพราะว่า ต้องออกไปจากทะเลอีกออกไปตามคลองตามแม่น้ำอีกนิดหนึ่งแต่เขาบอกพอขึ้นไปทางต้นน้ำ ไปหน่อยเดียวพอข้ามแดนเวียดนามเข้าไปในแดนกัมพูชา จำได้ตอนที่ผมไปเวียดนามเขาบอกนี่ขับรถไปนิดเดียวก็ถึงนะถึง อังกอร์บเรยเนี่ยถึงนครบุรีเนี่ยเขาบอกมันมีเมือง มีคูนะฮะคันดินล้อมรอบนะครับอยู่ ที่อังกอร์บเรยและที่อังกอร์บเรยเนี่ยนะก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีก็เจอหลักฐานโบราณคดีมากมายไปหมดที่ร่วมสมัยฟูนัน จนเขาบอกว่าอ๋อ ออกแอลเนี่ยคือเมืองท่าและอังกอร์บเรยเนี่ยคือเมืองหลวงแล้วทุกวันนี้มีการขุดค้นศึกษาโอ้มีตั้งหลายอย่างนะเขาบอกมีกำแพงเมืองนะครับมีปราสาทมีเทวาลัยทุกวันนี้เขาเรียกอาสรัมฤาษีนะอาสมฤาษีหรือปราสาทเนี่ยเป็นปราสาทอิฐนะครับแล้วก็มีศิลาเป็นศิลปะอีกศิลปะหนึ่งนะครับคือเขาเรียกว่าศิลปะพนมดา ฟูนันเนี่ยเขาบอกมันเริ่มตั้งแต่ราวๆพุทธศตวรรษที่8ที่9แล้วพนมดาราวๆพุทธศตวรรษที่10อันนี้ก็เหมือนกับที่ สตรึงเตรงนะครับสตรึงเตรงเนี่ยก็ราวๆพุทธศตวรรษที่10 11ทางนู้นก็เกิดอารยธรรมเจนละทางนี้ก็เกิดอารยธรรมฟูนันหรืออาจารย์พุทธทาสใช้คำว่าพนมนะครับ ที่นี่เนี่ยมีปราสาทแบบพนมดาซึ่งเป็นอีกต้นแบบของศิลปกรรมแบบกัมพูชาสำหรับการศึกษาของผมและที่ผมอยากไปก็เพราะว่าเฮ้ย คือตอนที่ไปที่ออกแอลเนี่ยมันเป็น พื้นที่ราบนะครับริมแม่น้ำแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันแบนหมดที่เขาขุดค้นอะไรเขาก็กลบทิ้งก็เป็นแบนเหมือนกับเป็นเหมือนเราไปเดินในนานะฮะ แต่ที่พนมดาเนี่ยมันมี landscape มันมีเนินมีเขานะครับมีปราสาทเหลืออยู่ มันก็เป็นเมือง ความที่อยากจะไปเพราะว่างี้ครับ ช่วงหนึ่งเนี่ยทางไทยเนี่ยเชิญนักประวัติศาสตร์ชื่อจองบอสุริเย่เนี่ยครับมาทำการศึกษา ว่าที่อู่ทองมันเป็นยังไงเนาะแล้วที่คลองท่อมเนี่ยเป็นยังไง ปรากฏว่าจองบอสุริเย่เนี่ยนะครับแกบอกว่าสำหรับทัศนะของแกเนี่ยนะครับคือท่านผู้ฟังต้องอย่าลืมนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ฟูนันออกแอลฟูนันเนี่ยเก่าสุดเนาะ แล้วก็ อูทองก็แค่ทวารวดีนะคลองท่อมมีหลักฐาน น่าจะสัมพันธ์กับเราพุทธศตวรรษที่5ที่6ด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังตอบอะไรไม่ได้ปรากฏว่าจองอุปสุริเย่เนี่ยแกมาถึงแกศึกษาไปศึกษามาข้อเสนอแกบอกงี้บอกว่า ฟูนันศูนย์กลางอยู่ที่ไหนยังไม่ชัดเจนนอกจากที่ออกแอลและ อังกอร์บเรยแล้วเนี่ยนะครับ ที่อูทองประเทศไทยเนี่ยก็เจอหลักฐานที่ร่วมสมัยแล้วคล้ายกันมากเช่นที่ออกแอลเนี่ยเจอจี้ทองคำเป็นรูปจักรพรรดิโรมัน ที่อูทองก็พบ นะครับเพียงแต่ของอู่ทองเนี่ยไม่สวยเท่าแบบที่เจอที่ ออกแอล ซึ่งก็ปากแม่น้ำโขงออกไปจากนคร อังกอร์บเรยแต่ที่ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือว่าคลองท่อมเนี่ยก็ใช่นะ อันนี้ท่านลองวาดสามเหลี่ยมดูนะครับท่านจะพบว่า อังกอร์บเรยกับ ออกแอลอยู่ ปากอ่าวไทยทางด้านตะวันออกเฉียงใต้แล้วอูทองเนี่ยอยู่ที่ก้นอ่าวไทยนะแล้วคลองท่อมเนี่ยก็อยู่บนคอคอดกระนะครับซึ่งก็เป็นปากอ่าวไทย แต่แม้จะไปทางฝั่งอันดามันก็แต่ก็ปากอ่าวไทยทางด้านตะวันตกเฉียงใต้อันนี้ออกเฉียงใต้ตัวนี่เป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับช่วงวาซิเลเย่เนี่ยลากให้เป็นรูปสามเหลี่ยมว่าอันนี้แหละคือ ไม่รู้อันไหนเป็นเมืองหลวงอันไหนเป็นเมืองท่าแต่เป็น triangles ของฟูนัน ที่น่าคิดน่าสนใจนะครับทั้งนี้เนี่ยในจีนเขาบอกเลยว่ามีกษัตริย์ฟูนันชื่อฟันซีมันนะแม่ทัพส่งแม่ทัพออกมาเพื่อจะลงเรือข้ามทะเลเพื่อจะไปตีนะแต่สุดท้ายเนี่ยการตีนี้ไม่สำเร็จถามว่าจะไปตีไหนก็หลายฝ่ายเนี่ยไม่ไปตีอู่ทองก็ไปตีคลองท่อมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของยุคนั้นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย โดยเฉพาะอย่างที่ผมเกี่ยวนะครับแล้วก็ สนใจมากอยากจะไปที่ อังกอร์บเรยก็เพราะว่า จากการศึกษาส่วนตัวนะครับที่ศึกษามาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คลองท่อมเนี่ยเราพบหลักฐานที่บอกว่าเป็นที่ทองคำเป็นรูปจักรพรรดิโรมันเนี่ยที่คลองท่อมเจอเยอะมากเป็น10 อัน เป็นทองคำเป็น10อันเป็นดีบุกเนี่ยผมว่าน่าจะเจอเป็นร้อยครับ แล้วจากการค้นคว้าเนี่ยดร.บริจิต บอเรลจากไฮเดลบวกเนี่ยเธอบอกว่า มันผลิตที่คลองท่อม เพราะฉะนั้นไอ้จี้ทองคำอันที่เจอที่ออกแอล นะก็เป็นเมืองท่าของอังกอร์บเรยเนี่ยนะครับ มันน่าจะผลิตจากคลองท่อม เพื่อส่งมาที่นี่ ถ้าเป็นผลิตที่คลองท่อมแล้วส่งมาที่นี่ตรงไหนจะเป็นศูนย์กลางที่แท้จริง นั่นคือเหตุผลที่อยากจะไปให้ได้นะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยนะครับสงครามเกิดนะครับการที่จะไปเนี่ยคงจะยาก ถ้ามีคนเคยบอกผมนะหมอบินไปลงพนมเปญแล้วหารถนะ2 ชั่วโมง ถึงอังกอร์บอเรยผมก็รีรอรีรอรีรอนะครับเมื่อไหร่จะได้ไปสักทีอยากได้สัมผัสเพื่อจะได้เทียบเคียงกับทั้งอู่ทองและทั้ง คลองท่อมหรือที่อื่นๆไม่แน่อาจจะไปพบหลักฐานอะไรที่มันสอดคล้องและสัมพันธ์กันและชัดเจนกว่านี้ก็ได้แต่นั่นแหละ ไม่ได้ไปจนได้ก็หวังนะครับว่าการเจรจา สันติภาพ กันที่กัวลาลัมเปอร์ในช่วงที่ผ่านมาแล้วที่จะมีต่อไป หรือความรู้สึกขัดแย้งนะครับที่ ผมตกผลึกว่าเป็นความขัดแย้งของผู้นำ ด้วยผลประโยชน์ส่วนตนผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องของชาติด้วยซ้ำไปนะครับแล้วทำให้พวกเราหลงกลนะครับทั้งพี่น้องไทยพี่น้องเขมรหลงอยู่ในกลเกมที่เขาขัดแย้งกันแล้วไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องจริงๆไม่รู้ทะเลาะกันจริงหรือเปล่าด้วยนะแล้วหลอกให้เราเนี่ย ทหารเนี่ยต้องรบแล้วก็เสียชีวิตแล้วเราก็มาขัดใจกันเนี่ย ผมก็หวังแต่เพียงว่า อีกไม่นานนักนะครับ เหตุการณ์เนี่ยคงจะคลี่คลายแล้วเราก็กลับมาเป็น บ้านใกล้เรือนเคียงเป็นมิตรประเทศกันอีกนะครับนึกถึงเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว40ปีที่แล้วที่ผมเองก็ เคย ดูแลรักษาเคย รู้สึกรักอ่ะแล้วก็เห็นใจนะครับจนแม้กระทั่งไปที่เขาอีด่างก็สัมผัสถึงความทุกข์ยากแล้วก็เอาใจช่วย แล้วก็ได้ตามไปเที่ยวมา 5-6 ครั้งแล้วก็ประทับใจตลอดมาก็หวังครับว่า วันนี้บอกว่ายังไม่ได้ไปเนาะแต่ลึกๆก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วเราก็จะได้ไป กัน
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา